มาช่วงนี้จะไปที่สุรินทร์กันหน่อยครับไปดูทำหน้าไปดูวัดวัดหนึ่งเพราะว่าพระเณรเดือดร้อนอย่างหนักเพราะว่าถูกบุกรุกโดย
ค่ะ นอน
หนอนพูดแบบนี้ไม่เห็นภาพไปดูครับไปดูแล้วจะรู้สึกว่าเป็นยังไงนะครับดูนะ
ต้องดูค่ะ
นี่คือภายในวัดเลยนะครับที่เห็นยั้วเยี้ยอยู่เนี่ยเขาเรียกหนอนคืบหรือว่าหนอนผีเสื้อ มันรุมกินต้นใบต้นประดู่ซึ่งมีอยู่เยอะมาก แล้วตัวหนอนพวกนี้มันก็ตกลงมาบนพื้นเข้าไปในห้องน้ำภายในวัดราชมุนีอันนี้เป็นวัดประจำหมู่บ้านที่ตำบลตานีอำเภอปราสาทสุรินทร์ครับคือมันเยอะเยอะมากจริงๆครับ ทางนายกอบต.ตานีไปดูนะครับคือหนอนมันอยู่ทั่วบริเวณวัดแล้วพอมันไปกินใบต้นประดู่เนี่ยบางส่วนมันก็ส่งกลิ่นเหม็นเหม็นไปทั่ววัดจริงๆอ่ะบางช่วงบางตอนพระเณรอยู่ไม่ได้นะครับนี่คือในห้องน้ำอ่ะแล้วจะเข้ากันยังไง
นี่พูดถึงขนาดได้กลิ่นเลยนะเนี่ย
คือมัน
อบต.นี่เขาต้องใช้รถดับเพลิงมาฉีดน้ำไล่เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณโสพลบอกไปเนี่ยมันส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงไปหมดเลยนะคะเจ้าวาดบอกโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็มีแต่มันไม่ได้มากขนาดนี้
เหม็นมาก ดูสิ 2 วันก่อนยังไม่เยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
วันนี้ละมันมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะมันมามากผิดปกติไม่ต้องถามถึงคนมาทำบุญเลยใครจะกล้าเข้ามา
สังเกตพื้นนะเนี่ยคือเดินไปทางไหนก็เจอหมดนะ ไอ้ที่ตัวขาวๆเนี่ยนะใช่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าปีนี้มันมีเยอะจริงๆปีก่อนๆมีบ้างแต่ปีนี้เยอะผิดปกติมากผิดสังเกตก็จะมีการประสานไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
หนอนที่ว่านี่ มาที่วัดกี่วันแล้วครับ
นี่อ่านไปนี่ขนลุกไปนะ
คือไม่ดูภาพอ่ะอันนี้ก้มหน้าก้มตาอ่านเลยนะเนี่ย
คือ คุณผู้หญิงบางคนนี่ ไม่ไหวกับภาพแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เอาเลยอ่ะ
ผู้ชายก็บางทีก็ไม่ค่อยไหวนะแต่พระท่านต้องทนอยู่นะครับนี่เอาน้ำ มาฉีดมาพ่นมันก็ไม่ได้หมดสักทีเดียวนะเพราะมันปริมาณมันเยอะเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกเขาจะไปตรวจสอบก่อนนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกหนอนพวกนี้ไม่อันตรายไม่ต้องใช้ยาฉีดพ่นฆ่าก็ได้อีกไม่นานตัวหนอนพวกนี้มันจะกลายเป็นผีเสื้อแล้วมันก็จะหายไปเองตามวงจรชีวิตของเขาแต่กว่าที่มันจะหายเป็นผีเสื้อกว่าจะกลายเป็นผีเสื้อเนี่ย
ทำใจไม่ได้อ่ะ